ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง การพัฒนางาน พี เอ ของผู้รับการประเมิน นางสาววารุณีเทือกตาถา ตำแหน่งครู วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร สังกัดสำนักงานคณะกรรมการ การอาชีวศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ทำข้อตกลง นางสาววารุณีเทือกตาถา บรรจุเข้ารับข้าราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อายุราชการ ห้า ปี หก เดือน วุฒิการศึกษา บริหารธุรกิจบัณฑิต วิชาเอกการบัญชี ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนาตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด ดังนี้ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีชั่วโมงตามตารางสอนรวม สามสิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีชั่วโมงตามตารางสอนรวม สามสิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครู ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งระดับการปฏิบัติงานปรับประยุกต์ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและพัฒนาหลักสูตร มีการศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรรายวิชา เพื่อนำไปจัดทำตารางวิเคราะห์หลักสูตร และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นวิธีการปฏิบัติ และมีความหลากหลาย สอดคล้องกับจุดประสงค์ และสมรรถนะรายวิชา มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา เหมาะสมกับผู้เรียน บริบทของสถานศึกษา และท้องถิ่น เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะตามคำอธิบายรายวิชา จุดประสงค์รายวิชา และสมรรถนะรายวิชา โดยปรับประยุกต์ให้สอดคล้องเข้ากับบริบทของสถานศึกษา และความแตกต่างของผู้เรียนแต่ละคน มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ สนับสนุนและส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ มีการสร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม โดยใช้สื่อการเรียนรู้ที่ครูผู้สอนพัฒนาขึ้น ในแพลตฟอร์ม Canva PowerPoint เอกสารประกอบการเรียน ชุดฝึกทักษะ ใบงาน และอื่น ๆ เพื่อการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย โดยเน้นกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ร่วมกัน และนำเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ สร้างแหล่งเรียนรู้ให้ผู้เรียนในรูปแบบต่างๆ เช่น ไลน์ Google Classroom หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับสมรรถนะรายวิชา เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ประมวลผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และนำผลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มาใช้แก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และสะท้อนผลการประเมินให้ผู้เรียนทราบ เพื่อพัฒนาตนเอง และนำผลการประเมินมาพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน โดยจัดทำในรูปแบบของงานวิจัยในชั้นเรียน เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียน โดยใช้ชุดฝึกทักษะวิชาการบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้า เรื่องการปรับปรุงบัญชีสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม เปิดโอกาสให้ผู้เรียนนำเสนอแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เช่น กิจกรรมกลุ่มส่งเสริมการทำงาน กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน และการส่งเสริมความมีระเบียบวินัยให้แก่ผู้เรียน ในการรักษาความสะอาดชั้นเรียน หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่นความมีวินัย การตรงต่อเวลา และความรับผิดชอบในการส่งงาน การเข้าเรียนมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยปรับประยุกต์สอดแทรกในกิจกรรมการเรียนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน จัดเก็บข้อมูลผู้เรียนรายวิชาผ่านระบบสทศูนย์สอง และข้อมูลผู้ปกครองลงแฟ้มงานครูที่ปรึกษา ตั้งรายกลุ่มผู้เรียน ตั้งกลุ่มรายผู้ปกครอง เพื่อแจ้งการเข้าเรียน ผลการเรียนใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล เรื่องการขาดเรียน มาสาย และพฤติกรรมไม่เหมาะสม การเยี่ยมบ้านเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน จัดกิจกรรมโฮมรูม เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักเรียน และแจ้งข่าวสารที่สำคัญให้นักเรียนทราบ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาของผู้เรียน สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ทำหน้าที่ครูในแผนกวิชาการบัญชี ครูที่ปรึกษานักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง แผนกวิชาการบัญชี จัดทำเอกสารงานวิชาการ จัดทำตารางเรียนตารางสอนของแผนกวิชา และงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน นำนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆกับชุมชน ออกนิเทศนักเรียนนักศึกษาที่ออกฝึกประสบการณ์ วิชาชีพ ในสถานประกอบการ ร่วมกับครูในแผนกวิชาการบัญชี เพื่อรับฟังปัญหาหรือคำชี้แนะจากสถานประกอบการ และนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการอบรมรูปแบบออนไลน์ หรือออนไซต์ เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ สมรรถนะทางวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา ตลอดจนวิธีการสอน และนำผลมาพัฒนาตนเอง เพื่อพัฒนาวิชาชีพมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ที่มีผลต่อคุณภาพของผู้เรียน สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ร่วมนิเทศ แลกเปลี่ยนการเรียนรู้จัดการเรียนการสอน ของแผนกวิชาการบัญชี เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา สามจุดสาม นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ มีการนำความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา มาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และสร้างพัฒนาสื่อ นวัตกรรมรายวิชาที่สอน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนบัญชี โดยใช้ชุดฝึกทักษะวิชาการบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้า เรื่องการปรับปรุงบัญชีสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง แผนกวิชาการบัญชี ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง แผนกวิชาการบัญชี มีทักษะการบันทึกรายการปรับปรุงบัญชีดีขึ้น และนำความรู้ที่ได้มาใช้ในการแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน มีทักษะในการทำงาน โดยมีกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ มีการวางแผนการปฏิบัติงานอย่างเป็นขั้นตอน และมีการคิดแก้ปัญหาด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์การพัฒนาตามประเด็นท้าทาย ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง จำนวน สามสิบหก คน ได้รับการพัฒนาทักษะการบันทึกรายการปรับปรุงบัญชี และมีผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนสูงขึ้น โดยมีคะแนนทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนผ่านเกณฑ์ที่กำหนด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดแปดสาม และนักเรียนทั้งหมดมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ ซึ่งมีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากที่สุด